ครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องปาฎิศรนะครับมาวันนี้ผมก็จะมาทำ ภารกิจนะครับภารกิจ6ดาวเอ้า ไอ้นี่มันบังอาจเหยียบโอ้ ไป จบ สำหรับคลิปนี้ก็ปิดคลิปแล้ว พี่ทำอะไรครับพี่โอ้แต่ดูหน้าพี่แล้วไม่ค่อย สตูเป็นอะไรครับดูหน้าพี่แล้วไม่ค่อยแบบ อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าว เฮ้ยไปเดี๋ยวเราไปเกณฑ์ตำรวจกันไอ้นั่นมันปล่อยมันไหมหนึ่งดาวนี่ขอหาง่ายๆเลยหนึ่งดาวนี่ขอหาง่ายๆหน่อยเกมนี้เป็นความรุนแรงสักหน่อยนะครับ ขอความ1ดาวขอ2ดาวหน่อย ขอ2ดาวหน่อยนะครับ เป็นเกมความรุนแรงนิดนึง เป็นเกมความรุนแรงนิดนึงตรงนี้อยู่เป็นกระจุกอยู่เป็นกระจุกก็สอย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  สอยกวาดเขาเรียกว่ากวาดกวาดพื้นให้ครับผมกวาดพื้นให้ครับ ผมกวาดพื้นให้ครับผมกวาดพื้นให้ผมกวาดพื้นให้ครับพี่ <laughs> พื้นหน้าพื้นหน้าโอ้โห เปื้อนนะครับเปื้อนนะครับเปื้อนโอ้โหเปื้อนนะ โอ้นี่ทำอะไรพี่โอ้โหเป็นเปื้อนนี่ไงผมกวาดให้พี่ทำแล้ว พี่ทำอะไรครับพี่โอ้โหผมกวาดให้พี่ ผมกวาดให้พี่กวาดให้โอ้โหอ้าว จอดจอดจอดน้องน้อง น้อง ขอหน่อยเฮ้ยว่า จะตายอยู่แล้วเนี่ยเฮ้ย มึงจะฆ่ากูอย่างน้อยกูได้อะ นี่เป็นการเกริ่นเป็นการเกริ่นเป็นการเกริ่นต้นคลิป เป็นการเกริ่นต้นคลิป แล้วขายเต้าหู้วะเนี่ยนะงานรับจ้างฆ่าเปล่า ขับแรงไงเองอะฮะฮะ ขับแรงไงเองอะโง่เปล่า ไอเนี่ยวิ่งสองคนทำไมอะลุง วิ่งสองคนทำไมอะ นี่มันรถอะไร นี่มันรถอะไรครับเนี่ยโอ้ เสียงมาอ้าว ตำรวจ ตำรวจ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 เหรอตำรวจเหรอฮะ ยิงยางแตกไปหนึ่งอันได้หนึ่งคนละ มาเจอตำรวจอีกคนละ มาดิตาย ไป ตาย ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ลงไปลงไหม ลงไหมลงไหมตาย นี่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 3 ดาวแล้ว3 ดาวแล้ว4 ดาว 4 ดาวจะได้6 ดาวไหมวันนี้5 ดาว5 ดาวยัง5 ดาวละ6 6ไหม6ไหม6 5 ดาว5 ดาวอยู่5 ดาวอยู่สอยเฮลิคอปเตอร์ สอยไม่ได้วะ แม่นไหม มันมีใครแม่นกว่าริวป่ะมันมีใครแม่นกว่าริวไหมโอ้โห เฮ้ยยางรั่ว ลงไป3 คัน5 คัน สวยแล้ว สวยแล้วโอ้โหโอ้โห เสียงสวย จังหวะนี้ เราขับหนีก่อน เราจะได้5 ดาว6 ดาวไหมเนี่ยรถยางแตกแล้วอ่ะ โอ้โหลอยได้ รถลอยได้ไงวะ ไปหล่นไปหนุ่ม ไอ้หนุ่มเป็นตำรวจเหรอจุดเหินเปล่า อ้าวอย่าขัดน้องอย่าขัดน้องอย่าขัดน้องอย่าขัดพี่ขอหน่อย จบกัน เละไปแล้วรถ มันจะได้ไหมเนี่ย5 ดาว6 ดาวเนี่ยโอ้โห โอ้โหล้อก็พัง มาขอให้รอดหน่อยเถอะ โหดูดิ ดูดิดูดิ ดูดิ จะรอดได้ไงอะ ขอหน่อยขอไปถึงนู่นหน่อย มันไม่ลงรถจะปล่อยมันเราก็ชิวไง เราชิวไง แต่ตอนเนี้ยเราไม่ชิวละเราไม่ชิวละเราไม่ชิว เราไม่ชิวเราจะเอารถคันนี้ทันไหมทันไหม จบ5 ดาวเลยเป็นพล sniper พล sniper ตอนนี้เราจะเป็นพล sniper ยิงหัวปุ้งหุยหุย หุย หุยยิงเบ้าโอ้โห โอ้โหโอ้โหไม่ยิงหัวแล้ว พล snipe พล snipe อะไรเขายิงผู้หญิงกัน โทรหาตำรวจ โทรหาตำรวจ ไปขอปล้นรถหน่อยพี่ ขอรถหน่อยขอรถหน่อยเจ๊ขอรถหน่อยเด้อ เจ๊ได้ไม่ต้องลงกำลังเยอะ ได้ไม่ต้องลงกำลังเยอะ ก็คืออย่าติดลิขสิทธิ์นะครับเราจะบัมฮะ รถอะไรวะ เราจะบังรถตำรวจเราก็ยิงมันยิงมัน เมื่อกี้ตายสองแล้วนะเพื่อน เมื่อกี้เพื่อนตายสองแล้วเพื่อน เราขับรถตำรวจนี่แหละไปยิงมันอะ เราเป็นตำรวจคุณธรรม เราเป็นตำรวจคุณธรรม <laughs> เราเป็นตำรวจคุณธรรม ไม่เอามันแล้ว ไม่เอามันแล้ว6 ดาว7 ดาวอ่ะ เราไปฆ่า นักฆ่านี่ว่าโอ้ โหมันลอยได้ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปหาชายหาดกัน เราจะไปชายหาดกัน ประมาณตรงนี้ เราไปชายหาดกัน เดี๋ยวเราจะไปชายหาดชายหาดเดี๋ยวเราไปกวาดคนกันมันสกปรกไง คือมันสกปรก เดี๋ยวเราไปชายหาดกันมา เราก็มาโอ้โหอย่างนี้มันชนไม่แตกอ่ะ โอ้ยตุ๊ดติด เรามีวิธีแก้ปัญหานะครับ วิธีแก้ปัญหาของผม ถอยถอยหลังได้แล้ว โอ้โหฝนมันตกฝนมันตกรถตำรวจตามมาเต็ม เราจะมาเป็นตำรวจคุณธรรมโอ้โหเจ๊ทำอะไรเจ๊ทำอะไร เจ๊ทำอะไรโอ้โห ยืนทำอะไรกันพี่ พี่ยืนทำอะไรพี่ขอโทษนะพี่โอ้โหร้านใครไม่รู้ร้านทำอะไร ร้านใครไม่รู้ลิ้วใส่หมดอ่ะ โอ้โห ลิ้วใส่หมดอ่ะ ลิ้วไม่สนน่ะลิ้วไม่สนน่ะ หืม หืมหืม หืมลิ้วดิฟลิ้วดิฟลิ้วดิฟหืมหืมถนนลื่นลิ้วหนีตำรวจโอ้โหแล้วหนีตำรวจเอาดิมา เราก็จะมาดูกันว่าผมจะหนีตำรวจพ้นไหมเดี๋ยวคนดูก็จะมาดูกันติด ตำรวจก็ติดตำรวจก็ตันคิดว่าจะจับผมพ้นเหรอไม่พ้นหรอก มันไม่พ้นหรอกมันไม่พ้นหรอกเฮ้ยปั่นจักรยานนะ ปั่นจักรยานนะพี่ ปั่นจักรยานนะ ปั่นจักรยานนะ มาเดี๋ยวเราก็จะขับรถหนีตำรวจดูดิว่าเราจะพ้นไหม โอ้โหรถชน มา เฮ้ยจะเอาแบบวะโอ้โหไม่รอด นิดเดียว เกือบฆ่ามันได้แล้ว ตอนนี้เราจะเป็น sniper พุ่งยิงกันนะครับ โอ้โหเจ๊ไปไหนเจ๊ ตำรวจคุณธรรม ตำรวจคุณธรรม ตำรวจคุณธรรมเหรอ ฮะ เราก็จะมาแอบหลบมุมให้ตำรวจวิ่งมาแล้วเราก็จะยิงฟรีกัน ดูดิว่าผมจะได้6 ดาวไหม ครับเดี๋ยวผมยิงเรียกกันยิงเรียกกันเรียกฮอกัน เรียกฮอกันอยู่ไหน มา วิ่งเข้ามา ผมให้ไปให้ลูกกวาดให้ลูกกวาดเล่นๆ ตายไป ให้ลูกกวาดเล่นๆ มันจะวิ่งมาแล้วมันจะวิ่งมาแล้วไม่ไง กวาดยิง มันจะมาสองทางนะอันนี้ระดับนี้ต้อง sniper sniper ยิงหัว sniper เล็งยิงหัว ยิงหัว ยิงหัว จังหวะนี้อย่างนี้ต้องกี่คนอยู่กันหนึ่งคน ระเบิดไป หยอดไปหัวหลังเท่ๆ หันหลังเท่ๆตายไม่เห็นระเบิดโง่หรือมันดีวะ มันยังไม่มากัน โอ้โห สลายตัว ตายตาย ตาย เก็บยาก่อน โอ้เพลงมาเพลงมันเพลงมาเพลงมาเพลงมัน4 ดาว 5 ดาวแล้ว อันนี้ปืนนี้ปืนนี้AK มันจะมากันแล้ว เฮ้ยเครื่องบินมันก็บินอย่างเลยขอสอยหน่อยฮะสอยแมลง โอ้ไม่โดน ตายไหม ระเบิดระเบิดไปตามกาลเวลา หัวแตก หน่วยสวาดหน่วยสว่าน หน่วยสว่านไฟไว้ในห้อง ไฟไว้ในห้องหน่วยสว่านซ้ำซ้ำตาย ดูดิว่าเราจะตายตอนไหนเลยเราลองขยับไปเรื่อยๆดิ ผมตายยากอุ้ยมันอยู่ข้างล่างหนึ่งตัว เราสอยระเบิดกัน ผมโดดไปดูนะ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> โอ้ยครับเดี๋ยวผมจะมา คลิปหน้าจะมีอะไรเดี๋ยวเรามารับชมกันคลิปนี้ก็โหหน้าฟกช้ำมาเชียว หน้าฟกช้ำมาเลยอะประเด็นอะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้สำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้สำหรับคลิปหน้ามาพบกันใหม่ ถูกแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป วิ่งหนีใช่ไหม โอเค รอดไป รอดไป โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ไอ้ควายนี่ควยมึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงดีตรงไหนเหรอเก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยสดตี